ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะ นี่ผัดพริกแล้วนะคะ พริกกระเทียมพร้อมเสิร์ฟพร้อมแล้วจ้า เทลงไปเลยจ้า ลูกชิ้นนะคะ กะเพราลูกชิ้นนะคะ ไม่ใช่อะไรอื่นมากมายนะคะ กะเพราลูกชิ้นหมูแล้วก็ฮอทดอกนะคะ รวมๆกันไปนะคะ ใส่ใบกะเพราไปพร้อมกันเลยจ้า คนอื่นเขาจะทำยังไงเราไม่รู้นะ สูตรใครสูตรมัน ใครจะทำยังไงเราไม่รู้นะคะ เพราะว่าดิฉันก็ทำแบบนี้ เติมน้ำไปค่ะ เพราะว่าน้ำมันแห้งกระทะไหม้นะจ๊ะ เราไม่ได้ใช้เตาฟืนนะคะเพื่อนๆจ๋า เราใช้กระทะไฟฟ้าจ้า นะคะ ถึงวิธีปรุงแล้วค่ะ ดิฉันก็ปรุงเหมือนกันนะ ผงนัวเติมลงไปจ้า นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำตาลจ้า อุ้ย โอ้ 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 my god นะคะ อู้ จามด้วย แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ โอเค นี่ค่ะ ผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย โอ้ my god จาม เพราะว่าอะไร มันฉุนใบกะเพรานะคะ ผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดอกรวมกันจ้ะ แล้วก็ชิมค่ะ แค่นี้เราก็โอแล้วค่ะ สุดยอดเลย มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาค่ะ ผัดกะเพราลูกชิ้น แล้วก็รวมด้วยฮอทดอกจ้า อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ จามมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ